สวัสดีครับ
อยากให้น้องตบให้
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋
มันดูไม่ใช่
ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ วิวหลักล้าน อยู่ที่บ้านท่าฤทธิ์ครับทุกคน มาดูบรรยากาศยามเย็น สวยมากนะครับ น้ำนองเต็มตลิ่ง เดือนหน้าก็จะลอยกระทงแล้วนะครับ ไปเที่ยวลอยกระทงไหนกันครับ คอมเมนต์มาให้รับ รู้หน่อยนะครับว่าไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับผม ตรงนี้เป็น unseen เขื่อนป่าสักบ้านท่าฤทธิ์นะครับผม บรรยากาศยามเย็นสวยมาก ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับถนนอยู่ข้างบนครับน้ำจะท่วมถึงถนนแล้วนะฮะเกือบจะ 90%แล้วครับทุกคน เกือบจะ 90%แล้ว ตรงนี้เป็นต้นชมพูพันทิพย์นะครับ หรือซากุระเมืองไทยนะครับ สวยมากนะครับ เวลาออกดอกสีชมพูนะครับ เวลาดอกสะพรั่งเต็มต้นนะครับ จะเป็นชมพูนะครับ เหมือนซากุระนะครับ ใครเคยมานะครับ เห็นชมพูพันทิพย์หรือซากุระเมืองไทยตรงเขื่อนป่าสักบ้านท่าฤทธิ์นะครับก็เรียกว่า unseen เขื่อนป่าสักเนาะบ้านท่าฤทธิ์ซากุระเมืองไทยนะครับ หรือชมพูพันทิพย์นะครับผม บรรยากาศยามเย็น สวยมากทุกคน ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม น้ำ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ใกล้จะ 90 แล้วนะครับผม
สวย
น่าจะไม่ถึง 100% นะครับทุกคน แต่อาจจะ 90% นะครับ เป็นไปได้นะครับ 100% หรือเปล่าครับ ก็มาลองมา ติดตามกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม นี่เป็นฝูงแพะนะครับ unseen เขื่อนป่าสักนะครับ หรือบรรยากาศนิวซีแลนด์เมืองไทยครับทุกคน
เอาให้มันมือ
นิวซีแลนด์เมืองไทย มาให้อาหารนะครับ มาให้อาหารน้องแพะ มาเที่ยวนะครับ ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับผม น้องแพะน่ารักมากครับ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวแม่ตัวพ่อ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์บ้านท่าฤทธิ์นะครับผม unseen นะครับเขื่อนป่าสักนะครับ นิวซีแลนด์เมืองไทยเนาะ เฮ้ยน้องชนกันทุกคน <laughs> เกิดการ ประลองนะครับวิชยายุทธ เอาหัวโขกกันซะงั้น ไปดูให้อาหารแพะกันครับผม นี่ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนลมเย็นดีจังเลยครับ
แต่ว่าอยู่นิ่ง
ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนป่าสักบ้านท่าฤทธิ์ครับทุกคน มาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ กับฝูงแพะนะครับ กับพื้นที่ที่เหลือน้อยนิดนิดนิดแค่นี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นถนนแล้วนะถนนริมเขื่อนนะครับ น้ำท่วมขึ้นมาถึงแนวต้นไม้ริมเขื่อนแล้วนะครับ ถ้าขึ้นมา 100% ก็ไปถึงนู่นนะครับผม น้องแพะก็จะได้ไม่ลงมาตรงนี้ ตรงนี้เหลือแค่ พื้นที่เดินเล่นนั่งเล่นนิดหน่อยนะครับผม
ไม่เอายาไปจากมันน่ะ
สวัสดีและขอบคุณคุณวิรุธด้วยนะครับ คุณวิรุธอินตรานะครับผม ตัวหนังสือเล็กๆนะครับผม อ่านผิดขอโทษขออภัยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไลฟ์สดที่ริมเขื่อนป่าสักบ้านท่าฤทธิ์นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ มาดูน้องแพะนะครับ ยามเย็นริมเขื่อนป่าสัก
อย่าเล่นน้ำกันนะ อย่าเล่นน้ำกันนะ
ล้างมือ
เนี่ยอุ้มแล้วก็ชอบทำ
อันนี้เบบีสุดใช่ไหมคะ
โดนมันอยู่ในตรงนั้น โน่นสุดออกอยู่แล้วน่ะ ออกมาขี้นะ
อุ้ยเพิ่งคลอด
ตอนเมื่อกี้นะดูทำหน้าทำตา
อุ้ยเฮ้ยกำลัง
อุ้ยดูทำหน้า
โดนที่เหยียบเมื่อกี้
ไม่เห็นมีแพะตัวไหนทำหน้าเชิดอย่างนี้เลยมีตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้เพิ่งออกเหรอฮะ
ตัวนี้ออกนานแล้ว
อ๋อ
อันนั้นเราเพิ่งออก
อ๋อ อ๋ออ๋อนู่นนู่นนู่น อ๋อกำลังหัดเดิน น้องแพะกำลังหัดเดิน อ๋ออ๋อนู่นน้องเพิ่งออกลูกครับทุกคน <laughs> ตัวเล็กๆกำลังหัดเดิน กำลังหัดเดิน หัดตั้งไข่ ขายังไม่แข็งแรง นี่กำลังหัดเดินครับทุกคน
เราอุ้มเชิดมันก็เชิด
สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ก็จะมาไม่นานนะครับ ทุกคนมาให้ดูบรรยากาศสดๆเลยนะครับผม ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ที่บ้านท่าฤทธิ์ครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมไลฟ์สดนี้นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ